กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟวันที่ 30 พฤษภาคม 2567 นะครับผม มาบอกพี่ต้อนน้องครับ ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านเชียงเพ็ง ตำบลเชียงเพ็ง อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร ทอน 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 มีเอโคพร้อมนะครับ รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้ บั้งที่ 1 แอดเทวดา บั้งที่ 2 ส.ราชวงศ์ บั้งที่ 3 ส.พรพิมล บั้งที่ 4 จ.เจริญสุข บั้งที่ 5 ส.สวัสดิ์สร้าง บั้งที่ 6 ป.ธนวัฒน์ <laughs> ป.ธนพัฒน์การช่าง <laughs> โอ้ ชื่อหยังเนาะบัดนี้ มารวมๆ กันบ่ บั้งที่ 7 ชัยเมฆานะครับ 8 บรรจรัตน์ 88 9 ภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้าย 10 เพื่อนฮักเพื่อนแพงครับ 11 ไอรดาเบิกฟ้า 12 สายพิน 13 สุวรรณหงษ์ 14 ป๋าบุญเบิกฟ้านะครับผม 15 น้องแพรวพราวนะครับ โอ้ย <laughs> น้องแพรวพราวนะครับผม 16 เจ๊แอ๋วสั่งลุยนะครับ 17 ส.แต๋วสั่งลุยนะครับผม 18 88 88 ยังครับ ปัวช่างเอสั่งลุยนะครับผม โอ้ นะครับ ตัวหนังสือมันหน่อย ลุงหลอดมองบ่ค่อยชัดนะครับผม บั้งที่ 19 กิตตินันฟาร์มนะครับผม ตุลาการโดยทีมงานกะทิลอยฟ้า บวกอ้ายพายดำน้อย เสียงสวรรค์นะครับผม บวกกิโลน้อย ศิษย์พายดำนะครับผม เครื่องเสียงปัญญา 20 นะครับผม งานประเพณีฟรีทุกที่ยืนนะครับผม อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับ ทีมงานกรรมการกะทิลอยฟ้าชุดใหญ่มวกๆ เลยครับ ลุงหลอดก็สิไปพบไปพ้อกันอยู่หั่นนะครับผม มื้ออื่นนะครับผม ก็สิมีไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งกันนำนะครับผม ส่วนมัดเดาก็มีให้พี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับ ติ๊กสีแดงจึ่งขึ่งนะครับผม เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ บ่ได้เกี่ยวข้องไฟใดๆ ทั้งสิ้น บ่ได้รู้จักกัน เป็นการส่วนตัวนะครับผม เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับผม มีแอดเทวดา ส.ราชวงศ์ ส.พรพิมล จ.เจริญสุข ส.สวรรค์สร้าง ชัยเมฆา ซุมนี้เป็นบั้งไฟมือโพงทั้งนั้นเลยนะครับผม ผู้ใดไปก็ขอให้โชคให้หมานนะครับผม ขอให้หวานจิ๊บเจี๊ยบนะครับผม ไปแต่เช้าจั่งสิมีหม่องจอดรถนะครับผม สถานที่ก็อาจสิมีป่าละเมาะนิดหน่อยนะครับ คันจุดอยู่หม่องเก่านะครับผม ก็ติดถนนนะครับ ไปบ่ยากนะครับผม คันไปบ่ถืกก็ทักลุงหลอดมา เดี๋ยวลุงหลอดสิบอกทางนะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ